ขั้นตอนการรื้อ แยก ชิ้นส่วน สะพานเหล็ก ที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนการทดลองประกอบ โครงสร้างสะพาน
ที่เห็นนี้เป็นขั้นตอนการรื้อแยกชิ้นส่วนสะพานรถไฟที่ได้ทดลองประกอบไปก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อทดลองประกอบเสร็จสิ้น ก็จะมีการตรวจสอบจากการรถไฟเพื่อยืนยันว่าจะประกอบตามแบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในตอนที่ติดตั้งหน้างานจริง การรื้อแยกชิ้นส่วนของสะพานเหล็กที่เห็นอยู่นี้ดำเนินการภายในพื้นที่โรงงาน หรือที่เราเรียกว่าเป็นเวิร์กช็อปของ West Coast Engineering ที่บางสะพาน ใครที่ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดการทำงานแนววิศวกรรมและงานช่างของบริษัท West Coast Engineering จำกัด